คือแบบกรงเยอะมากเยอะจริงๆนะทุกคนนะ ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยลูกนกบ้านพี่อะตัวสีแดง
สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยครับในช่องดากอนมังนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาบุกฟาร์มนกเลิฟเบิร์ดอีกฟาร์มหนึ่งนะครับก็คือ ถัดจากบ้านพี่เอกมาประมาณห้าร้อยเมตรได้นะครับฟาร์มนี้ก็เป็นฟาร์มนกเลิฟเบิร์ดที่ยิ่งใหญ่มากอีกฟาร์มหนึ่งเช่นกันนะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่าไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปครับ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของฟาร์มกันนะน่าจะอยู่ด้านในนะครับกับพี่เอกนะครับได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย โอ้โหคือแบบกรงเยอะมากเยอะจริงๆนะทุกคนนะ
ที่จะเซิร์ฟซะ
โอเคตอนนี้เราเจอเจ้าของฟาร์มแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอให้แนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้โหมาไปเลยครับตามสบายไม่ต้องแนะนำครับครับผมเอกครับ
<laughs> แนะนำชื่อนิดนึง
ครับ
พี่เอนะครับก็คือทำฟาร์มนกเลิฟเบิร์ดคราวนี้ทำมานานยังครับ
โอ้หลายปีแล้วครับประมาณสามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีก็คือสืบเนื่องมาจากพี่เอกแนะนำมาใช่ไหมครับโอ้โห
ครับครับครับนั่นแหละครับต้นต้นตำรับเขาคือพี่เอก
พี่เอกก็เลยแนะนำมาให้
ครับ
เนี่ยครับมาถ่ายทำนะครับฟาร์มของพี่เอก็คือนกเลิฟเบิร์ดเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนกเลิฟเบิร์ดกันดีกว่า
ครับ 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 ครับครับครับไปเลยครับ
อันนี้ เจออีกแล้วนะครับพี่เอกของเราครับ
เดี๋ยวเจอเจอรอบสองครับ
เจอรอบสอง
อันนี้
มาดูนกมาดูลูกนกกันดีกว่า อันนี้เป็นนกอะไรครับ
นี่เรือเบิร์ดครับ
เลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเนาะส่วนใหญ่เป็นไม่ขอบตาใช่ไหมครับ
แต่อย่างนี้ ครับ ครับไม่ขอบอันนี้อันนี้อันนี้ยังยังไม่ออก
ยังไม่ออกเนาะ
แต่ยังยัง
มีแม่พายกิน
อ๋อตัวแดงๆขนเพิ่งขึ้น
ครับครับ
อันนี้คู่ดั้งเดิมอะ
นี่คู่ดั้งเดิมเลยครับ
ที่มาจากบ้านผมเลย
อันนี้ดั้งเดิม
นั่นแหละครับสี่ตัว
อายุ
โอ้โหประมาณสามสี่ปีสามสองสามปีเนี่ยแหละครับสี่ตัวยังให้ลูกดกอยู่
ก็โอ้โห สามสี่ปีโอ้โห
ยังให้ลูกเก่งยังให้ลูก
ก็ยัง สามสิบปีนี้ก็คือยังให้ผลผลิตได้ได้ดีใช่ไหมครับ
ครับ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 นี่ครับไอ้นี้อันนี้ อันนี้รุ่นรุ่นมาอีกรุ่นหนึ่งคือว่ามาอีกรุ่นหนึ่งมาอีกผัดมาอีกปีหนึ่งนี่
อืม อันนี้มีลูกแล้ว
ครับมีลูกแล้ว
ยังไง
อันนี้โตแล้วเหรอครับลูกเขา
ครับโตพร้อมที่จะลงรังแล้วครับ
อ๋อ
พร้อมที่จะลงรังแล้วจับได้ครับไม่บินแล้วครับอย่างนี้ไม่บินหนี
ไม่บินด้วยนะครับ
ครับครับอย่างนี้ยังยัง
เออหอม
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่
สวยงามมาก
โอพาไล
เป็นนี้เป็นโอปาไลน์ไม่ขอบตาแบบโอปาไลน์ครอบส้มอืม
ครอบครอบ ครอบครอบส้มมันจะครอบส้มแต่ยังไม่ครอบสนิทนะเราต้องทำอีก
ต้องทำอีกเรื่อยๆอ้วนตุ๊บเลยอ่ะแม่เลี้ยงดีมาก
ครับ อ้วนครับครับกินหัวหาร ไม่ใช่ว่ากินแตะข้าวฟางนะกินนมเทียม
แล้วอย่างแบบนี้ มีลูกค้ามาเข้ามาที่ฟาร์มเรื่อยไหม
มันมาเรื่อยมาแทบทุกมาเรื่อยครับแต่ว่า
มาเรื่อย
คนสั่งจองเยอะครับติดจองส่วนมากจะติดจองเยอะ
อืม ติดจองเยอะ
มาก็พามาก็ส่วนมากเขาจะจองกันถึงจะได้แต่ว่าเกิดมาก
ผลิตแทบไม่ทันเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ทันเลยว่าดีกว่า
โอ้
ครับเนี่ย
ก็คือตอนนี้กลับมาตีตลาดค่อนข้างดีมากเลยอะ
ครับครับเนี่ยครับกำลังกำลังเลยครับ
แล้วปกตินี่สามารถบอกราคาได้ไหมครับว่าขายราคาเท่าไหร่นี่หรือว่าแล้วแต่
มัน
แล้วแต่สี
มันละ มันไม่ใช่อะมัน บอกยังไงอะถ้าที่ตามหลักที่บ้านเนี่ยนะ
ครับ
มันก็อยู่ในถ้าอันนี้มันจะหลุดเป็นลูกป้อนละ
ครับ
นี่ก็จะจะตกไปถ้าเกิดว่ามันแล้วแต่สี
อ๋อ ครับ
สองพันถึงสองพันห้าคู่
อืม
ถ้าลูกป้อนตีประมาณถ้าลูกป้อนมันก็ต้องดูอีกอะ
ครับ
ครับแปดแปดร้อยถึงพัน
อ๋อ ก็ถือว่าราคาแบบไม่ไม่สูง
ไม่ไม่สูงครับเอาแค่นี้แหละ
อืม ก็คือสวยงามมาก
แล้วแต่
มีพวกสีเหลืองหัวครอบอะไรนี่มีไหมก็มีเหมือนกันนะ
สีเหลืองหัวครอบนู่นนู่นไงครับ
อ๋อ
นู่นไงนู่นไงนู่นนะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นู่น
ครับครับ ก็คือตอนนี้มีลูกไหมฮะ
นู่น ตอนนี้ลูกเขานู่นเลยไปนู่นเลยครับนู่นเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
แต่แต่ได้หน้ากากนี่ครับผลผลิตนี่
อ๋อ จะเป็นนกหน้ากาก
นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวนี้สีตรงหน้าเขาจะจะ
เขาจะไปตามแม่เขา ครับ
ขึ้นอีกใช่ไหมครับ สีมันจะส้มขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่ามันจะแจ่มนี่นกเพิ่งจะหลงหลังครับมันจะมันจะแจ่มไปอีก
มันจะแจ่มขึ้นอ๋อเพิ่งลงรังนะครับ เอ้ยนี่ก็เป็นหัวครอบสีเขียว
นั่นแหละครับ
อืม
นกไม่ขอบทีนี้นกขอบนี่ก็เพิ่งลงหลังครับอ่านี่นี่ลงหลัง
นกขอบตา ขอบตานี่มีเยอะไหมครับ
มันมีอยู่สี่ห้าแม่เนี่ยเพิ่งจะได้ผลผลิต
ส่วนใหญ่พี่เอกก็ทำแบบไม่ขอบตาเนาะ
ครับครับ
อืม
และนี่ฟิน
ฟินเจ็ดสี
เนี่ยครับนี่ได้ลูกผลผลิตสองตัว
โอ้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับครับนี่ครับเลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
ยอมรับ
เพราะว่าถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนาะ ก็อย่างที่คุยกับพี่เอกเมื่อกี้ก็คือว่ามันเซนซิทีฟต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ใช่ ใช่เนี่ย
ของผมก็เลี้ยงคู่เดียวก็ให้ผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ได้สองตัวนี้ก็เอา ว้ายเนี่ย
เอ้าคู่นี้มันจ่ายลูกส้มหมดเลยนี่
ออกแล้วเหรอ
แดงโล่เนี่ยโอ้
โอ้ยมีลูก
อ้าว
ยลูก
นกอีกแล้ว
นี่
ออกประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
ผม ผมไม่เคยได้ดูเลยนะครับชุดนี้ไม่เคยได้ดูโอ้โหออกไปแล้ว
ไปไปดูไปดูกันเลยครับ ไหนอ่ะ โอ
เนี่ย
้
เอา
เหลืองแอมเลยเนี่ยส้มเลยเนี่ย
เอา ส้มแล้วนี่จ่ายลูกส้มแล้วครับ
โห
โอ
เดี๋ยว้เที่ยวไปล้วงมือกัด
กี่ตัวสี่ตัวสามตัว
อืมสามตัว
เอา
สวยงามมาก
นี่
อืม
นะครับผมไม่ค่อยได้เปิดดูครับผมื
อ ม
ไงที่กระบอกอย่างที่ว่าผมจะทำไหมกันนกเข้าไปคุยอะเนี่ยกระบอก
ใช่ใช่อ๋อครับ
นกมันจะเข้าไปกินอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ขี้ใส่มันจะไม่คุย ถ้าเราทำประมาณเนี้ย
จะลดลงมา พอกินปุ๊บมันก็จะลดลงมา
ไอที่แบบมันกินเสร็จแล้วมันก็จะนั่นออกไปข้างนอกเนาะ
ไหลลงอ่าใช่มันจะคุยออกไปข้างนอก
ไหลลงมาไหลลงมาไหลลง
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกระปุกอย่างนั้นนะบางทีมันเข้าไปคุยไงดีๆแบบ
ถ้าเรา เนี่ยไอ้มันจะเป็น
ก็ออกไปบ้าง
มันจะเป็นในแบบนี้ถ้าเราใส่กระปุกเนี้ยเขี่ย
อ๋อ ถือว่าเป็น
ถ้าอย่างนี้มันค่อยๆลดลงมาลดลงมา
เป็นทำเป็น ที่ใส่อาหารที่ดีมาก
มันจะลดลงมาเรื่อย
ๆ ต้องไปหาทำบ้างแล้วแหละ
ผมแนะนำเขาแต่ผมไม่เคยทำเลย
ก็
ผมทำ
<laughs>
<laughs> ผมก็ทำหมดอะ
ให้เขาดูแล้วเขามาดูเราแบบที่บ้านน่ะ
ดูดู แล้วก็มาทำ
อ่า
เขาก็ทำทุกกรงอ่ะผมก็ออกหมดทุกกรงอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตรงข้ามกันเลย
ส่วนใหญ่ลังไม้ที่นั่นก็คือทำเองหมดเลย
ทำ ไม่เคยซื้อเลยครับทำเองหมด
โอ้โห ก็คือแบบใหญ่แบบมีคุณภาพมากๆเลย เพราะอย่างที่เราซื้อตามท้องตลาดเนาะราคาถ้าเกิดใหญ่ๆมันก็ราคาจะสูงขึ้นเนาะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยประมาณประมาณร้อยยี่สิบไอ้ใหญ่กว่า
ไปถามมาร้อยร้อยยี่สิบ
อืม
นี้ครับ
ครับ
ใหญ่กว่านี้นิดเดียวประมาณร้อยแปดสิบ
อืม
นก อันนี้ก็
ก็คือกรงเยอะมากๆเลย
ชุด ชุดนี้ก็ผมก็ไม่น่าน่าจะใกล้ลงรังแล้วนะ โอ้นี่นี่นี่
โอ้
นี่ครับนี่โอ้นี่นี่
โอ้โห
ทีนี้พร้อมที่จะบินแล้วครับ
อันนี้เขาจะบินไหมครับเนี่ย ผมจะบินแล้วเนี่ย
นี่ นี่หน้าต้ม
นี่หน้าส้มอื้อหือสีสันสวยงามมากโอ้
นะครับ นี่จะออกขาว
เดี๋ยวบิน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 
ทีนี้ตัวนี้
อันนี้จะเป็นสีอะไรครับเนี่ย
นี่พาย
พาย พาย
อ๋อเป็นพาย
พายหน้าส้มนี่อ่าเนี่ยเนี่ยหน้าส้มหมดเลย
อ๋อ
วันนี้จะไปทางพ่อ
ผมก็เรียกว่าสีรสช่องอะสีเนี้ย
ไปทางพ่อหมด
<laughs> สีมันเหมือนขนม
เรียกพายสี
ไปทางพ่อหมดเลย
หวาน
พายครับ
อ๋อ
นี่ปิดพ่อเกี้ยงพาย
พ่อพ่อก็เป็นพายเหรอครับ
ครับนะแน่แน่แน่นะพ่อเขาคิดนะพายนะ
อ๋อโอเค
แม่เขาแม่แต่
พ่อก็จะเป็นพายสีเหลือง
ครับ
แม่แม่เขาเหลือง
หน้าส้ม
อืมสีสวยมาก
ถ้าอย่างเงี้ยหน้าแดงเนี่ยหน้าแดง
แต่นี่ก็ ก็คือสี
นะ
หน้าส้ม
normal เลยเหรอแบบสีพื้น
นี่ก็ส้ม
อันนี้เขียวหน้าส้มใช่ครับ
ฐาน
หน้าส้มมาส้มหมด
อ๋อมันจะมีหน้าส้มกับหน้าแดง
อ่าใช่นี่
ใช่ครับ ถ้าอย่างงี้ออกเป็นพายเลย
แต่หน้าแดงก็จะสวยเนาะ
พายทำไม่ยากครับ
พายทำไหมเนี่ย ถามอีก
พาย
เอาเหลืองใส่เขียวจบ
ยากไหม <laughs>
จบ
เดี๋ยวเป็นหมดเลย
ครับ
ถามเลยผมขายกันตัวร้อยห้า
อ๋อ
ห้าสิบ
สิบตัวสองร้อยคู่ละสี่ร้อยคู่ละสามร้อยก็ขายมาแล้ว
โอ้แต่ก่อน
เมื่อก่อนนะเนาะ
สู้มาด้วยกันนะทำมาด้วยกัน
แต่ก่อนแต่ก่อนโอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหราคา
ราคา
เหลือเต็มกรงอะเมื่อก่อนอะเหลือเต็มกรงอะขายอะประกาศขายแล้วประกาศขายอีกไม่มีคนเอาอะ
ใช่
แลูกลงรังเหรอ
ลูกลงรังเขาจิกเขาจิกเลยพากออกมา
อ๋อ
พากออกมาไว้แม่ก็แย่แม่ไปช่วยลูก
อ๋อ
พอแม่ไปช่วยลูกพวกลุมอีกเลยฟื้นละแม่ฟื้นละ
อืม
แม่ฟื้นละแต่อันนี้
ก็ต้องแยกออกมา
อันนี้พ่อเหลืองแม่เหลือง หงส์หยกครับ
เป็นหงส์หยก
ครับงู
เหลืองตาแดงเหรอครับ
งูครับงูกินไปหมดแล้วครับ
<laughs>
ไม่เหลือสักตัวเลยทั้งแม่
เมื่อไหร่
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เอาตอนนี้ไม่มีแล้วงูกินไปแล้ว
เท่าไหร่ ไม่มีเลยครับงูกินไปหมดเลยครับนี่ดูดูเลยครับไม่มีทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ เสียดาย
ไปหมดเลยครับ พ่อก็หลุด
<laughs>
เซ็งเลยครับ เนี่ยมันจะค่อยๆนี่ครับ
มันเป็นอะไรที่คู่อริกันมากงู
อ่านี่ครับ
ใช่ครับเลี้ยงนกต้องระวังงูเป็นอย่างมากครับ
นี่ครับพี่ นี่ครับอุ้ยเดี๋ยวนะ
ระวังนะครับระวังนะครับ
นี่ก็หน้านี่ก็มีลูกครับ
อันนี้ก็เป็นระเบิดไม่ขอบตา
นี่ครับนี่ได้นี่มันได้ลูกตัวสองตัว สองตัว นะครับ
โอ้
ครับ อันนี้
อันนี้สีเหมือนพ่อแม่เลย
แหมสีสีมันพ่อแม่ นี่กำลังป้อนเลยนะครับเนี่ย
สีสวยครับ
เนี่ย กำลังได้ป้อนเลยครับนี่
อืม
นี่กำลังเป็นลูกป้อนเลย
อันนี้ก็คือสีแบบเหลืองเหมือนพ่อแม่เลย
ครับ
หน้าครีมใช่ไหมครับเนี่ย
ครับหน้า นี่เขาเรียกหน้าปูนเนาะไม่เห็นหน้าปูน
หน้าปูนใช่ไหม
เหลืองหน้า
หน้าปูน
หน้า
ปูนครับ
หน้าปูน
ปูนเหรอโอ้
ใช่ครับ
สวยสวยสวย
แต่พ่อพ่อเขาไม่ใช่ตัวนี้นะ
อ๋อ
พ่อเขาจะเป็นตัวเขียว
ครับ
อันนี้ผมเพิ่งจะเอาพ่อเอาเอามาใส่กันเอามาเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ เอาคือตอนนี้ก็สามารถใส่ได้เลยตอนที่เขามีลูกอยู่
ครับ
แม่ยังเลี้ยงอยู่แต่ไม่ย้าย
มี
อ๋อ
ไม่เปลี่ยนแม่ครับไม่เปลี่ยนแม่นก
อ่า
อ๋อ
ไม่เปลี่ยนแม่นกเปลี่ยนแต่พ่อนกครับ
ครับ
ครับแล้วก็นี่ นี่นี่ออกหรือยัง ดูก่อนมันก็นกมันกำลังฟักกำลังไข่ อันนี้อันนี้ยังไม่ออกยังอยู่
ครับ เยอะแยะเลยอ่ะ
สายนี้ สายนี้นะนี่ได้หน้านี่ได้ลูกตัวเดียวพอผมย้ายแม่ พอพอย้ายแม่ปุ๊บ ตัวผู้จะไม่เข้าไปป้อนในรังละ
ครับ
ตัวเมียต้องหากินตัวเดียวคือว่าเลี้ยงลูกไม่ทัน
อืม
นี่นี่ได้ลูกตัวเดียว แม่ก็หน้าส้มแบบเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าพ่อเขาเป็นพายพอย้ายไปนู่นแล้วผมเอาหน้าเหลือง
แต่สีเนี่ยก็จะออกเขียวแก่หน่อยสี olive ครับ
เอามาใส่ครับ ครับครับจะไปทางพ่อครับครับไปอันนี้จะไปทางพ่อเพราะผมเอาพายพ่อพายพ่อต้นตระกูลเขียว
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็
แล้วยังมีโซนด้านหน้าอีก โหเยอะแยะเลย
ครับเพราะนั้นมันครับกรงบินครับเนี่ยจะมีนู่นอีกครับ
เป็นกรงบิน
นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ปกตินี่ นี่เหลืองหน้าปูนทั้งนั้นเลยครับลูกเขาผลผลิตเป็นเหลืองหน้าปูน
ครับ
นี่ นี่ครับพี่
ไม่รู้
แต่ลูกจ่ายจะจ่ายเทาหน่อยนะเพราะว่า ลูกนี้แม่นี้ดกมาก
โอ้ยสีสวย
ให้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 ลูกดกมากเลยครับ ให้ลูกดกมาก
สีออกเทาๆ
นี่นี่เหลืองหน้าปูนมาแล้วครับ
โอ้โห
ทำมาแล้วครับมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ
สวยงามมาก
นี่กี่ตัวมาแล้วครับ นี่ก็ตัวเทา
โอ้โหสามตัวเลย
แล้วครับหมดยังแล้ว สามตัวครับชุดนี้ ชุดนี้สามตัวครับ นี่ครับ
สวยงามมาก
ได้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 เหลืองหน้าปูนนะ
อันนี้สีอะไรครับเนี่ย สีแบบ
อันนี้มันจะออกแบบ
เทา
สีเอาเทาๆสีแบบ เขียวแบบ
ๆ อ๋อ
นะครับมันจะออกแต่ไม่แจ่มอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ไม่แจ่ม จะออกเทาๆครับเทาออก
สวยงามมาก
เขียวอ่อนๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ให้นี่ตัวนี้แหละเป็นเหลืองหน้าปูนละ
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้ครับพ่อพ่อแม่เหมือนพ่อแม่เขาเลย
เหมือนพ่อแม่เขาเนาะ
ครับแต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยกำลังนิยมมาก
สีละมุนมากเลยแบบมันดูแบบ
ครับ มันสีคลาสสิกสีหวานๆนะครับ
หวานๆน่ารักแบบนวล
ครับนี่
ๆแต่ถ้าชอบแบบจัดจ้านเลยนี่ก็จะแบบเหลืองหน้าส้มหน้าแดงเขียวหน้าส้มหน้าแดงเนี่ยสวย
นี่นะครับ อย่างนั้นเลยครับ
อืม
แล้วก็นี่ครับสลับใหม่นี่ก็ไข่แม่แม่ฟักครับ
ครับ
แม่ฟัก
อันนี้เป็นหน้าส้มเนาะโอ้ยตาแดงด้วย
ครับ ตาแดงครับนี่ตาแดงหน้าตาแดงครับ นี่ฟักอยู่
อันนี้แม่เขาตาแดงไหม
ไม่แดงครับไม่แดง
อ๋อก็ต้องสลับกัน
นี่ฟักอยู่
ใช่ไหมครับ
ฟักอยู่ นี่จะไข่กี่ลูก นี่สี่ลูกเลยครับสี่ลูกเลยครับผลผลิตสี่ลูกนี่
สี่ฟองเลย
จัดว่าดี นะครับจัดว่าเยี่ยม
อืม
จัดว่าเยี่ยม
จะไปเยี่ยมเลย ถ้าได้ครบนี่ก็คือโอ้โหสุดยอดแล้วครับ
<laughs> โอ้ เอาแค่
สี่ตัว สี่ฟอง
สี่ฟองนี่กะสามตัวพอ
สองตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับครับแล้วก็มา อย่างนี้
ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนโซนกัน
นี่ก็ออก ครับ
มีทุกคู่เลยนะครับลูกอะ
นี่ครับนี่นี่สอง
โอ้โห
นะครับ
อันนี้ก็เป็นโอเปอไลน์กับหน้ากากเนาะ
ครับ ครับ
อื้อหือ
อ่า แล้วก็ นี่ ผลผลิตคอกนี้ได้ได้ไปแล้ว
ส่วนใหญ่พี่เอ๋มีอาหารเสริมให้เขากินไหมฮะหรือว่าเป็นอาหารทั่วไปเลย
นี่ไง นมเทียมหมูนี่ครับ
นมเทียมหมูเหมือนกับบ้านพี่เอกใช่ไหม
ครับนั่นเลยครับต้นตำรับคือเขาเลย
ถือว่าโอ้โหดีเลยเราต้องไปหาซื้อมามั่งแล้วครับ
นี่นี่นี่ไม่ได้ครับตัว ออกไปแล้วออกไปตัวแล้ว นี่ครับ
ยัง
นี่ครับ
โอ
ไอ้
ยสีสวยอ่ะสีแปลกอ่ะ
สีเทา
โอ้
พี่น้องกัน
แล้วก็ปีกเขามันเหมือนเป็นลายแบบ
นี่ครับนี่ครับลูกน้องอีกตัว
เป็นพวกอะไรอ่ะ เหมือนลายเกล็ดๆด้วย
นี่ ออกดำๆ
โอ้สวยสวยสวยครับ
โตมาน่าจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนแม่สีคาบูเหมือนแม่
เนาะ เนาะ
เทาไหมแม่
อะไรตัวเหลือง
อืมอีกตัวหนึ่งก็สีละมุน
ไอ้คู่นี้
แต่เสียงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่เนี่ย
จับแล้วตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียจับเลย
เออแต่ดูเหมือนดูดูเหมือนเมียเมีย
อ่า
<laughs> คู่นี้
เออ ผมจับดูแล้วอะตะเกียบทิศตะเกียบนั่นอะจับดูแล้ว
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้
ตัวบนตัวเมียตัวล่างตัวผู้
ตัวบนตัวเออตัวผู้เออไอ้ตัวผู้ตัวตัวเล็กอะหัวขาวๆเออนี่ตัวเมียนี่ตัวผู้
มันมันมีวิธีสังเกตง่ายๆไหมครับนกเลิฟเบิร์ด
โอ้โห
หรือว่า
ปล่อยกรงบินนะครับ
ปล่อยกองบิน
ตามหลักก็คือปล่อยกรงบินกว้างๆแล้วให้เขาจับคู่กันเอาเอง
ปล่อยกรงบินกว้างๆ
จับคู่กันเอาเอง
อืม
เราจะรู้ไงครับ แต่ถ้างั้นเราก็จับตะเกียบแต่ตะเกียบนี้จะจับได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปแล้ว เพราะว่าตะเกียบ มันจะแข็งไม่แข็งห่างไม่ห่าง
ตะเกียบชิดก็คือตัวผู้
บางทีใช่
อ่า
บางทีชิด แล้วพอมีอายุปั๊บไปห่างก็มี
อ๋อ
พอถึงเวลาไข่เขาอะ เหมือนนกตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์อะตอนแรกชิดมากเลยอยู่ดีก็
ครับ
อ่า
ห่าง
อืม
ก็อย่างก็คือจากที่สังเกตคือเป็นสันสันของปาก ฐานของปากอะตัวผู้จะเรียวเหมือนมีดั้งครับเหมือนจะมีดั้งใช่
ผมมันจะเป็น โค้งสันสวยงาม
เหมือนสันสวยงามแต่ถ้าตัวเมียปั๊บของเขาจะแบน
นั่น
อุมอูม
ใช่บุมอู
อ่า
อืม
มันแบนสังเกตง่ายเหมือนเหมือนคู่เนี้ยเนี่ย ตัวเมียของเขาก็จะอุ้มอุ้มตัวผู้ก็จะเป็นสันปากเล็กๆเงตัวผู้ตัวในนะครับ
อ๋อจะเป็นสันสันอ๋อ
ตัวใน
เนี่ย
ครับครับ
ตัวผู้
อย่างตัวเมียก็เป็นอุ้ม
ตัวเมีย
อ๋อ
อุ้ม
เออ
นี่เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเมีย ครอบแดงเป็นโอพลายเหมือนกัน
ตัวเมีย
เนี่ย ตัวนู้นตัวตัวนู้นจะเป็นตัวเมียนี้จะเป็นตัวผู้เป็นโอพลาย
ตัวผู้
ตัวผู้ก็จะตรงเล็กๆเปรียวๆ
ใช่แล้วเล็กๆ
นั่นนั่นนั่น
เนาะ
เพียว
เรียกเพียว ไม่กี่วันไข่
ไข่เลย
เจ้าของเสียดาย
อ่า
<laughs> ไม่แสดงว่าอยู่กับเราแล้วขึ้นไง
โซนนี้นกมาแลกไกลเชียงใหม่
เชียงใหม่ชุดนี้
โอ้โห
เชียงใหม่
เชียงใหม่
จากเชียงใหม่เลย
เอามาแลกใช่ครับ
เชียงใหม่มามาเอาไปหกตัว มาลูกป้อนไปหกตัว
โอ้โห
เชียงใหม่เลยนะอัยการมาจากเชียงใหม่
ครับ ก็ถือว่าโอ้โห ไปไกลเหมือนกันนะแล้วก็เลี้ยงแบบ
อ่า
สวยงาม
แต่เขาจะเอาเยอะกว่านั้นแต่ผมไม่มีให้ไงผม
ขนาดผม
ผมต้องทยอยให้
อยู่แถวเนี้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่ามีแถวนี้ก็เคยมาทีนึงพี่นันพามา
ผมต้องจะ อ๋อ อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
มาไม่เจอพี่เอ๋
อ๋อ
วันนั้นน่ะก็บอกพี่เอ๋ไม่อยู่พี่เอ๋ไปบ้านแฟนที่กำแพงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ มาแต่เขาเข้ามาเข้า
แล้วก็ยังไม่รู้จักพี่เอกตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็จะได้เลยว่าพี่เอกก็ไม่รู้ไงว่ามีด้วยอะไรเงี้ย
มาไม่ใช่ว่าเข้ามาสมมติว่าเข้ามาเนี่ยเขาจะเอาสิบตัวเนี่ยมันมันไม่ได้นะสิบตัวมันต้องแบ่งกัน
อืม ใช่
ครับ มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อผมอยากได้ที่แบบเนี่ยที่พี่บอกก็คือไอ้ครอบครอบส้มเขียวครอบส้มกับเหลืองครอบส้มอยากได้
มังกร ขอบส้ม
อ๋อ
สักคู่หนึ่งไปไปเพาะพันธุ์
อ๋อ
เดี๋ยวรอดู
รอต้องรอดู
นะครับได้ได้ไม่เป็นไร
รอก็ให้พ้นสิ้นเดือนไปก่อน
ให้พ้นสิ้นเดือนไปก่อนครับเพราะตอนนี้อ่
ได้ได้
เพราะไม่ห่วงเพราะ
า
ได้ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวจะมีอาจารย์หนึ่งและเบิร์ดมาจาก
ได้
มาอ่าอัน
มหาสารคามอีก
โอเค
นี้ก็มาอีก
ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันเพราะว่ายังไม่รีบครับ
ครับต้องรอหน่อย
อืม
ครับครับต้องรอ
ต้องรองบก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีงบครับ
<laughs> แล้วจะมีกรงในอีกกรงในก็มี
<laughs> กรงในเป็นอะไรเอ่ย
จะมีฟินมีหงส์หยกอังกฤษ
อ่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ช่องดาวกรมังครับ YouTube นะครับ
เงียบเงียบ
<laughs>
ครับนี่ผมได้ลูก พ่อเหลืองแม่เหลืองนะพ่อเหลืองแม่เหลืองจ่ายลูกมา
ครับ
สามตัวนั่นลูกทั้งนั้นเลยครับ
อืม
อืม จ่ายลูกสวยๆขาวจ้ะ
โอ้ยนี่ฟินสวยมาก
เห็น
ไปซื้อมาพร้อมกันอ่ะ
พร้อมๆกัน
อันนี้ซื้อจากที่ไหนครับ
โลก
เอ่อท็อปวิเชียนฟาร์ม
นกฟิน
อ่านั่นแหละ
ครับ
อ๋อ
ท็อปวิเชียนฟาร์ม
ร้านทอวิเชียนร้านเพื่อนผมเองเจ๊ส้ม
อ๋
เจส้มเจส้มใช่ครับเจส้ม
เจ๊ส้มร้านเพื่อนผมเอง
อ
รู้จักกันครับรู้จักกัน
อ๋อ
โอ้อันนี้
อันนี้ก็นกขอบชุดนี้ก็มาจากบ้านผมหมด
อืม
เนี่ยมาจากนั้นแหละ แต่อันนี้เขามาแลกเขามาจากกรุงเทพเหรอ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสาย อ๋ออันนี้จะเป็นหัวดำ
อ่ะ อันนี้หัวดำมาจากกรุงเทพของนิคม
มาจากกรุงเทพของของ
อ๋อจะเป็นพาบูโทษครับโทษครับ
ครับ
แต่ถ้ารู้สึกว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัวคอเหลืองน่ะเป็นซับโอเปอไรมาครับ
อ่า
อืม
รอรอผลผลิต
รอลุ้นรอผลผลิตอย่างเดียว
รอผลผลิตอย่างเดียวแต่ตอนนี้ทับกันละทับละ
แล้ว
ครับตัวเมียนี่คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
หงส์หยก
ครับครับตัวหันหน้าเนี่ยนั่นนั่นนั่นหันหลังมาเนี่ยตัวเมีย
อืม
ทับละเริ่มทับละ
อันนั้นก็เป็นหงส์หยกอังกฤษ
มียองยองกิจ
ที่มาจากบ้าน
อังกฤษตัวใหญ่
มันมาจากบ้านผม
ตัวใหญ่เหมือนกันนั่นเองเนาะตัวเท่ากับของพี่เอกอีกคู่นั้นอะที่
อ๋อ อ๋ออันนี้แหละ
ก็อะไร
มาที่มา
นี่แหละก็เอามาจากบ้านน่ะ
ไปเอามาจากนั่นแหละ
อืม
สวยรอผลผลิต
ทำยาก
ว่ะ
ผมว่ายาก <laughs> ในตัวในส่วนของตัวผมเอง
<laughs>
เคยเลี้ยงมาเป็นปีแล้วยังไม่ทำอะไรกันเลย
อ่า โอ้โหนี่ก็
ก็เพิ่งจะเพิ่งจะมาไข่เนี่ย
อ๋อปล่อยเขาปล่อยเขาอันนี้คล้ายๆมันจะท้อง
อืมก็เลยก็ต้องแบบปล่อยให้เขานั่นไป
น่าจะท้องแล้วนะ ได้เวลาที่เขาออกเขาเอง
ใช่
ปล่อยแต่มันสวยยอมรับดูตัวผู้
แต่ของผมเนี่ยเวลาถ้าเกิดมันฟักแล้วถ้าตัวเมียออกมาจากรังเนี่ยตัวผู้ไล่ตีเลยนะไล่ตีให้กลับเข้ารังโอ้ก็แปลกเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นนกชนิดอื่นไม่เคยเจออย่างนี้
อ๋อ อ๋อ อ่า เนี่ย
น่าจะเป็นแล้วแต่บางคู่ด้วยเนาะ
ครับอืม อันนี้คือว่า โหนานมากเลยเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย
อืม
ผลผลิตชุดนี้นะ
ครับ
ไอชุดนี้มาอยู่อะปีหนึ่งปีกว่าเอามา
กว่าจะได้
ปีกว่า
จากบ้านผมปีกว่า
เพิ่งจะได้ถ้าได้ปุ๊บพอได้ปุ๊บ
ยาก
คุ้ม
คืออ่ะ ชุดนี้ออกไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวเขียวกลับบ้านเหมือนเดิม
อ่า
<laughs>
ได้เนี่ยชุดเนี้ย
แค่รอเวลาเขาเนาะ
ชุดเนี้ยไข่น่าจะนะลูกเพิ่งจะลงลงรังไปแล้วเราก็ลุ้นดูว่ามันจะไข่หรือยัง
อืมอันนี้เป็นฟิชเชอร์เนาะฟิชเชอร์
แต่ก็ไข่แล้วครับไข่แล้วครับ
ก็ไอ้คู่ฟิเชอร์ผมไงลูก
ไข่แล้ว
อ๋อ
ของคู่ฟิเชอร์ผม
เห็นไหมเอ๊ะ
แล้วก็ไอ้สีเหลืองนั่นอยากได้สีเหลืองก็ต้องแบ่งมา
ไข่แล้วไข่เลยนะ ไข่แล้วครับ ไข่แล้วครับ
เขาบอกผมทำนกกันอะ
เนี่ย
อยากได้อะไรผมแบ่งมาให้หมดอะ
อ่าเห็นไหม ได้ลูกลงรังปุ๊บไข่เลย
อืม คือเลี้ยงนกก็คือแบบอยากได้ไหนมีก็แบ่งๆกัน
ยาว
ใช่ครับ
มันจะมีแบบ happy มีความสุขดี
อยากได้อะไร อยากได้สีนี้เหรอผมก็ให้มาผมว่า
แค่นี้นะ ผมไม่แลกกับเจ้าอื่นผมแลกกันสองคน
อืมดีแล้วครับ
ค่อยไปค่อยมา
เพราะว่าอยู่กันแค่นี้เนาะ
อ่า เรา
ไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวเขียวกลับเหมือนเดิม
นะเดี๋ยวเอาตัวเขียวเขาก็เอาตัวเขียวกลับไปเลยไหม
<laughs> เพราะว่าโดยหน้าส้มหน้าอกอกส้มถึงถึงหน้าอกเลยสีส้มตัวเขียว
ครับ อืม สวยงามมาก
ก็รอเราไม่ห่วงกันนะ
ครับ
แบ่งกัน
ปีปีกว่าจริงนะแกมาปีกว่าจริงเผื่อได้ลูกตอนแรกแกท้อแล้วนะท้อเลย
ปีกว่าจริงนะ รอ
อืม
ว่าไม่ได้ลูกทีเอ้ยไม่ของเอกมันไม่ได้ลูกทีนึกว่าเป็นคู่เปล่าเมียหรือเปล่าสับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกันอีกจนแบบได้ลูกอ่ะได้ลูกก็ดีใจแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่านกยังไม่พร้อม
เริ่มดีใจหายแล้ว
พอเรารอเขาพร้อมเขาอาจจะแบบมาเองอะไรเงี้ย
เออนกขอบนกขอบถ้ามันเปลี่ยนสถานที่จากที่เคยเลี้ยงผมที่เคยเลี้ยงนะของผมอ่ะก็ปีกว่าเหมือนกันถามเขาปี
ปีกว่าเหมือนกัน
อ๋อ
กว่าเหมือนกันเผื่อจะได้ลูก
ใช่
ใช่
เผื่อผมจะมีนกขอบอยู่ที่บ้านเป็นปีกว่าเหมือนกันนะ
นะดูเห็นไหมได้
แต่ถ้ามันคุ้นสถานที่แล้วพวกนี้
ใช่
อืม
ยาว
จัดยาวเลย
เนี่ยเห็นไหมไข่อะไรเห็นไหมไข่ละเอา
อืม
ลูกเขาลงรังไปแล้วลงรังไปเมื่อไม่ประมาณสิบกว่าวันไข่
อันนี้คือให้เขา มีลูกตลอดเลยไหมหรือว่ามีการพักเขามั่งอย่าง
ครับ
ไม่ครับต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลย
ก็เราจะไม่พากเป็นลูกป้อนถ้าพากเป็นลูกป้อนน่ะ นกมันจะ เหมือนเราเร่งให้เขาไข่เกิน
อ่า
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราให้เขาเลี้ยงตามธรรมชาติถึงเวลาลงรังอ่ะแม่เขาจะมีเวลาพักอ่ะประมาณถึงสองเดือนถึงสามเดือนก็เหมือนเราไปปล่อย
ตามธรรมชาติเอามันจะมี ใช่ใช่
นั่นแหละ
กรงบิน
อ๋อเ
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ถ้าเราปล่อยเป็นลูกป้อนปล่อยเป็นลูกป้อนลูกป้อนตลอดเนี่ยทำให้แม่นกโทรม
หมือนกันเนาะ ครับ เพราะว่า
แม่นกจะโทรม
พอเราล้วงออกมาหมดปุ๊บอ่าเดี๋ยวนกก็ไม่มีลูกในรังก็ผสม
ใช่
ผสม
พันธุ์ไข่
ใช่
พันธุ์ไข่
ต่อ
ไข่ต่อ
ต่อ
แล้วก็แม่นกอ่ะมันจะเสียแคลเซียมเปลือกไข่อ่ะถ้าไข่มากมันก็บางทีคอกนี้ไม่ได้เลยแม่นกอ่ะก็เสียแคลเซียมไปละห้าฟองหกฟองฟรีละ
อืม ครับ อืม
สี่
แต่เราก็สามารถเอาพวกแคลเซียมมาเสริมให้เขาได้เนาะ
ใช่แคลเซียมแต่มันก็ ไม่เท่ากับที่นกเสียไปแต่ละฟอง
อืมใช่ใช่ โอเคครับผม
ก็ก็ใจเย็นๆไปเรื่อยดูฟินฟิน
ฟินก็พยายามเอามาทำกัน
ฟินไทย ครับผมก็พยายามมาทำนะแต่ว่า
อันนี้มีกี่คู่ครับ
นี่นี่คู่เดียวผมคู่เดียวผมงูกินมั่งอะไรมั่งไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไข่หรือยังยัง
คู่เดียวคู่เดียว
นี่ยังเอาละลงละ
โอ้ทำรังเบลอเลยอะ
ทำรังละโบกละ
รังใหญ่มาก
ใกล้ละ
อ่ารังใหญ่
ใกล้ละใกล้ละ นี่ใกล้ละทำละ
เอาเอาสะดวกเอาปลอดโปร่ง
อืมเห็นบางคนก็จะใช้รังหวายเนาะแต่ว่าส่วน
ตะกร้าหวายนะ
ถ้าเป็นเออถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคกว่าเพราะว่ามันกว้างมันใหญ่
ข้าวหวาย ใช่ เงียบไม่มีคนกวนเลย
ใช่ครับ เขาจะได้รู้สึกปลอดภัย
โอ้ยอันนี้ตุนมากเกินไปป่ะเนี่ยนมเทียม
<laughs> ใส่เอาไปมันจะได้ไข่ไหมยัง
ไข่ยัง
จะได้อุดมสมบูรณ์
ยังเหรอ
ยัง
ตุนมากเกินไปป่ะเนี่ย
อ่าใส่ไปให้เขากินทั้งวันนกก็ถ้ากินทั้งวัน
มันเร่งไข่ด้วยใช่ไหมนมเทียมเนี่ย
มันให้นกสมบูรณ์
ถือถือ อ๋อ
อ้วน
แล้วดูฟินก็กินฟินไอตัวเนี้ยกินนมเทียมมาฟินเขาตัวเบลอเลย
อ้วนตึบเลยนะ
อ้วน
ใหญ่มากฟิน
สุขภาพดี
อ่าดูดิ
เดี๋ยววันนี้ต้องไปซื้อแล้วครับนมเทียม
อ้วนมาทุกตัว
ร้านร้านพี่ย้องหนองตมเนี่ยครับ
อ้วนมาทุกตัว
เอ้ยวันนี้เขาปิดหรือเปล่าไม่รู้ว่า
ปิดปิดปิดทุกวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ปิดครับปิดทุกวันอาทิตย์
วันที่ปิดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ปิดทุกวันอาทิตย์
แต่นกมันกินจริงๆนะยอมรับว่ากินนมเทียม พูดแต่ใครไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อจับดูได้ทุกตัวเลย
อ้วนโหดูจากเนี่ยดูจากทรง
อ้วนปุ๊บ ดูลูกป้อนดูลูกป้อนไหมเห็น
ใช่ใช่ครับจับมา
เห็นดูลูกอ่าดูลูกป้อนอ่าแค่นั้นแหละ
<laughs> อ้วนตุ๊บ
อ้วน
แค่ดูจากทรงเนี่ย
อ่าอ่าดูฟินเนี่ยดูดูดูแค่ฟินก็รู้แล้วตัวเบลอเลย
พวกลูกเนี่ยนี่ก็เห็นก็รู้ว่ามันอ้วน
ว่าอันนี้มันอกลึกไงแต่เสียดายครอบไม่เยอะนะครับครอบเยอะสวยมากเลยนะ
อ่าสีเหลืองอ่ะ
อืม
สีเหลือง
อ่า จะเอาคู่กับไอ้นี่มันก็จะมานกจากเชียงใหม่
ครับ
เชียงใหม่เข้ามาไอ้นี่ก็จะเอานกผมใส่
ผมบอกแล้วว่ายังไงถ้าไม่เหลืองก็สโนไวท์จะมีมาเห็นป่ะ
อ่ามาแล้วครับ
อืม
เพราะมันจ่ายมา
ขาว
อันนี้คือ
คอกนึงไม่
คู่เดียวเหรอที่ได้ลูกมาเนี่ย
คู่เดียว
คู่เดียวครับได้ลูกสามตัวลูกเขานี่เนี่ย
โอ้โห
สามสี
เรียงนี่เลยสามสีเลยขาวเขียวเหลือง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยพ่อแม่เขา
พ่อแม่เขาตัวไหนเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
คู่
ตัวแรกเนี่ย
ตัวนี้กับตัวข้างบนนู้น
ตัวข้างบนครับแน่น่าสามตัวนั้นลูกคือลูกเขา
อืม โอเค
สวยจ่ายลูกสามสี
อืม
ขาวจั๊วะ
คน
โอ้
กำแพงเพชรที่มาเหมาถามว่ามีอีกไหมจะมาเอาเหมาไปหมดเลยเกือบยี่สิบกว่าตัว
อันนี้ต้องรอก่อนอันนี้จะเก็บทำชุดนี้
คือมีแต่คนจะมาเหมา
โอ้โหมันมามากันแทบทุกวันลูกค้าแต่ไม่มีนก
อืม
ไม่มีนกให้เขา
ติดอยู่คนเดียวครับติดอยู่คนเดียว
ไม่มีนก
ติดอยู่คนเดียวครับ
<laughs> ต้องรอเขาก่อน
ต้องรอเขาก่อน
ต้องรอเพราะว่าเขาสั่งเขาบอกเอาไว้เราต้องให้เขา แบบว่าให้เขาได้ก่อนเพราะเขาสั่งไว้ก่อนต้องให้เขาได้ก่อนเราต้องเอา
อืม
อย่างว่าลูกค้า เผลอๆก็ได้ประสานกัน
ครับ อันนี้พี่เอมีช่องทางในการติดต่อไหมฮะ
เฟซบุ๊กเลยครับ
Facebook นะฮะ
ครับ
ผมสามารถขึ้น Facebook โชว์ได้ไหมฮะ
ได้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 เลยครับครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอทางพี่เออีกทีนึงว่าพี่เอ
ครับครับ
Facebook อะไรเนาะ
ครับครับครับ
ก็สามารถมาติดตามได้ใน Facebook เนาะ
ครับ ครับ
ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้เลิฟเบิร์ดที่มีมีคุณภาพสีสันสวยงามนะครับก็ติดต่อพี่เอหรือไม่ก็เป็นฟาร์มพี่เอกได้เลยเพราะว่า
ครับ
จากการที่มาเยี่ยมชมแล้วก็คือเป็นฟาร์มที่ที่โอเคมากๆแล้วก็สวยมากๆแล้วก็นกเยอะมากๆเนาะก็คือมีสีสันให้เลือกมากมายนะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับพี่เอกก็เป็นกันเองเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ